คนวันนี้เราจะ มาเล่น obby นะ นี่เราเล่น obby ที่มันจะเป็นดอกไม้สีชมพูเริ่ม อุ๊ยตอนนี้เหมือนว่าพี่เรากำลังจะเข้ามา เรา เรากลับไปที่เดิมดีกว่า นี่ นี่ไงพี่เรา พี่เราคือตัวนี้
สวัสดี
พี่เรา
สวัสดี
พี่เราชื่อไอเดีย
สวัสดีปาไปเล่นกัน
ปะ
อุ้ยตก ไป
นี่ทุกคนมันก็จะเป็น
อุ้ยตกอีกแล้ว
แบบดอกไม
ได้แล้วด้วยแล้วด้วย
้ อยู่ที่พื้นเยอะๆ ตอนนี้เรารอพี่เราอยู่
พี่ติดโบ
ไม่รอแล้วเด้อ
เออรอด้วย
ไม่รอ นี่ก็จะเป็นบันไดแบบนี้เอาตก
โอเคงั้นพี่ไม่รอด่านหนึ่ง โอเค มา มาเร็ว
ตอนนี้เราตกบ่อยอยู่
มาเร็วรออยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อย่า
พูดตาม
อย่าร้องเผื่อบาง
ปะ
เพลงผิดลิขสิทธิ์พี่ไม่รู้หรอกเด้อ
นี่ทุกคน มันจะมี
โอ๊ย
หลายด่านอยู่
เจ็บ
แต่ถ้า จบด่านทุกด่านแล้ว เราก็
มาเร็ว
เราก็ จะ
จะอะไร
จะ ไม่พอ
ไม่รู้
ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
วีวีวอ
อุ๊ย อันนี้พี่ชอบ
เหรอ
นี่ทุกคนก็จะ มีหัวใจอยู่ตรงกลาง เรารู้อยู่แล้วว่ามัน ไปทางไหน
ง่ายเนาะ
นี่ต่อไปก็จะเป็นสีเขียว
checkpoint
checkpoint เลย
สีฟ้าไม่ใช่หรอ
สีเขียวกับฟ้าฟ้าไง
แต่พี่เห็นเป็น เหลืองกับฟ้า เออช่างช่าง เขียวกับฟ้าก็เขียวกับฟ้าไป
เออ เหลืองกับฟ้าใช่เลย
ตกเหรอทำไมไม่มาสักทีอ๋อ
นี
เออด่านต่รงนี้มันเดินไปเลยนี่หว่า
ไหนด่านไหน
ไม่ต้อง ด่านที่ได้อยู่อ่ะ พี่กระโดดเกือบตกเลยเมื่อกี้
อุ๊ยจริงเหรอ
จริง
ทุกคนด่าน ด่านที่เราเดินไปเมื่อกี้ ไม่ต้องกระโดดเลยเดินไปเลย
เดินไปชิวๆเลยเนาะ
ตัวนี้ถ้าทุกคนไม่เห็นบันได นี่บันไดอยู่ตรงนี้
แต่พี่เห็นแต่พี่อยาก
นี่บันไดอยู่ตรงนี้
เล่นแบบเซียนอะอยากเล่นแบบเซียน
ใช่ เซนแปลว่าพี่ไม่รู้อะ
เซียนแปลว่าอะไรเอด้ายังไม่รู้เลย
เออใช่ใช่ใช่
อุ้ยพี่มาถึงสีเขียวชมพูแล้ว รออยู่เอา เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ เน้นๆเลยนะ
เน้นเน้นเน้น
เน้นๆเลยนะ
ตกตกไป
เห็นนะเห็นนะ เน้นๆเลย
นี่แหละทุกคนด่านนี้ก็ไม่ต้อง เดินไปนี่อันนี้ถ้าทุกคนไม่เห็นนี่นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้ามไปเลย
เฮ้ยมาเร็วๆอย่ามัวแต่คุยกับเพื่อนผู้ชม อย่ามัวแต่คุยกับคุณผู้ชม
นี่ทุกคนด่านนี้ไงที่เราบอกว่า
อุ้ยตกแต่ดีนะ checkpoint แล้ว เล่นใหม่รอน้อง เล่นแบบเซียนเซียนรอน้อง
เซียนแปลว่า
ไม่รู้หรอก พี่ก็ไม่รู้ เกือบตก อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ๊ยเกือบตกอ่ะ
อุ้ยเกือบตกเดินโซเซ
นี่อันนี้เราไม่กลัวตุยเลย ตุยแปลว่าตายนะ
ใครๆก็รู้จ้า
เออใช่ใครๆก็รู้ แต่พี่ไม่รู้พี่รู้ตอนนี้
อยู่ไหนเนี่ย
เพราะว่า
อยู่ไหนเนี่ย
เพราะว่า อุ๊ย
ถึงสีเขียวยัง
ยัง
ใกล้ถึงแล้วเหรอ พี่เล่นมา ใกล้ถึงแล้ว
ถึงหัวใจ สีชมพูกับสีฟ้า
เหรอ
อืม
ชมพูฟ้า
มานี่แล้วเนี่ย
อ๋อ รออยู่นะ
เราอยู่ไหน
รออยู่สีเขียวชมพู checkpoint รอแล้วก็เดินชมดอกไม้ สวยอะ เสร็จยังเอา
อุ๊ย
อุ๊ย เดินผ่านไปเลยไม่ต้องเสียใจ
ในในนี่ นี่ตอนนี้ก็ถึงหัวใจสีชมพู
พี่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งทำไมหัวไอ้ด้า กับ ทรงผมมันแปลกๆอ่ะ <laughs> มันแปลกๆอ่ะดูดิ
ปะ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 
เออช่าง ไปกัน โอ๊ยโอ๊ย ดีเนาะ
อุ้ยมีมีเพื่อนคนอื่นหัวแดง เดินตามเรามาด้วย
ใช่
จืดจืดจืด
แม่สาวผมแดง
ตก
เอาเอียงเราไปเนี่ย เออไม่เป็นไรใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปหาให้มันใกล้ขึ้นนะ อยู่อะไรนะ มาเร็วอุ๊ยตกเหมือนกัน
เออ
โอเคตก
เดี๋ยวรอ
อุ๊ยตกอีกแล้ว
เค เดี๋ยวรอ เอาทุกคนมันตอนนี้เรากำลังรอพี่เราอยู่
ใครๆก็รู้ไม่ต้องบอกก็รู้
นู่นพี่เรานู่น เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย พี่ใกล้ถึงได้ยัง อ๋อพี่เห็นได้ละ รอก่อนรอก่อน ไปกัน
นี่ทุกคนตอนนี้เราเริ่มเลย
ไปกันต่ออุ๊ย อุ๊ยตรงนี้พี่ชอบมาก อันนี้มัน เหมือนแคปซูลเลยอะแคปซูลเวอร์ชันอ้วน มาเร็ว
ตอนนี้เรากำลังขึ้นบันได
ถึงด่านชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้ว
ไหน
สวยอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
ไปเราจะเล่นให้จบด่านเลยนะด้า
ทุกคนถ้าเล่นด่านนี้จบ คลิปจบแล้วนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
แต่ไม่รู้จบจริงไหมเพราะเราเคยเพราะพี่เคยเล่นแล้วอะ
หรอ
แล้วมันจบในสีนี้ ทุกคนถ้าเล่นด่านนี้จบ
อ๋อโอเค
ก็จบคลิปแล้วนะ
คลิปจบสั้น คลิปสั้นเนาะ
เออคลิปสั้น
แต่ที่ไม่สั้นคือเราเล่นอ่อนเองทำให้คลิปยาว แล้วเราก็ ต้องมาเที่ยวรอกันอุ้ยด่านนี้มันลื่นมากเลย
อุ้ยด้านไหน
เดี๋ยว ได้ขึ้นมาตรงนี้ก่อน
เมื่อกี้เกือบตก
จริงเหรอ ตรงนี้ลื่นมาก
ใช่ใช่ใช่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เหนียว
มันไม่เหนียวมันลื่น
แต่พี่ว่าเหนียว
เหรอ
แล้วมันเดินช้า
เออใช่
เอ๊ะเดี๋ยวเพื่อนรอเราอยู่ปะเนี่ย
หืม เอออาจจะใช่ก็ได้เนาะไปเถอะ
แต่พอเรามาแล้วเพื่อน ก็
เพื่อนอาจจะอันนี้ก็ได้เพื่อนอาจจะ
เพื่อนเพื่อนอาจจะไปกินน้ำหรือทำอะไรก็ได้
อ้าเพื่อนมาแล้วไงนะ คลิปนี้ จบแล้วก็จบคลิปแล้วเดี๋ยวเรา พรุ่งนี้เดี๋ยวเราลงคลิปอีกนะ
พรุ่งนี้วันจันทร์เราลงเราต้องไปโรงเรียน
บางทีเราอาจจะไม่ได้ลงวันนี้ก็ได้นะ เอ้าไหนบอกว่ามันจบแค่สี่ นั้นไงเอ้าไหนบอกจบแค่สี่นั้น
อุ๊ยขอโทษ
ไปเล่นต่อ
ขอโทษด้วยนะทุกคน
เล่นต่อเราไม่หยุด
เราจำผิดเราจำผิด
ไม่หยุดไม่หยุดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด เร็ว สวยนะเนี่ยด่านเนี้ย สวย
เออด่านนี้สวย ด่านนี้อันดับหนึ่ง
เออ ใช่ สวยนะเนี่ย
ทุกคนเล่นด่านนี้จบ อืม คลิปก็จบแล้วนะ
ขี้เกียจ ขี้เกียจเล่น ถ้ามันมีอีกเราก็จบคลิปเหมือนเดิมเพราะขี้เกียจเล่นแล้ว
อืม
มาเร็วจ้า นางสาวไวด้ามาเร็ว
ตก
เอาเฮ้ย มาเดี๋ยวตกเป็นเพื่อน
<laughs> โอเค
เมื่อกี้ไม่ได้ ไม่ได้ กำลังจะตกเป็นเพื่อนนะ เมื่อกี้กระโดดพลาดเอง ดีเนาะ
<laughs>
เอ้ย
ขาดีใหญ่
ขา ขาพี่ใหญ่เอาอีกแล้ว
ตก อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอา ไหน
ขอจบคลิปเลยได้ไหมขี้เกียจเล่น อ่ะพี่ ตุยขึ้นมาใหม่แล้ว กดตุยได้กดตุย
เออใช่ใช่ใช่
กดตุย
อุ้ยดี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 
จบด่านนี้เราก็เลิกเล่นละ
ใช่
ขี้เกียจเล่น
ฉัน
ถ้ามันมีอีกเราก็ไม่ลง แล้วก็พอแค่นี้แหละ
ต่อไปเล่นแมปอะไรดี
โมเพเว่นปะ
ได้
เล่นละครสั้น
ถ่ายคลิปด้วย ละครสั้น
เรื่อง
เรื่องปาร์ตี้บ้าน
yes party โอ้ย รอด้วย
เออ เดี๋ยวไปรออยู่ตรงอันนี้
อืมได้ได้ ไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน
ใกล้จบแล้ว
มาถึงจุดที่พี่ตกแล้ว เอ๊ะหรือไม่ใช่
อะไร
โอ้ยพี่ขอเลิกเล่นแล้วได้ไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยว ด้าจอยเข้ามาตามนะแต่ว่าอย่าเพิ่งจบคลิปดีกว่า จอยเข้ามาตามด้วย
ได้
เฮ้ยเลเน่เล่นแมปอีเวช
เอาทุกคน อะไรนะ
เลเน่เล่นแมปอีเวช
แปลว่า
เอ้ย แมปอันนี้ดีกว่าแมปอันเนี้ยเนี่ย
ได้ได้
โอเค เดี๋ยวด้าจอยเข้ามานะ
ได้ได้
เอ้ยไม่เอาดีกว่ามันเล่นมันรอนานอ่ะ มันรอนานเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ
เอามูเพเว่นนั่นแหละ
เออจริงด้วยเอาโอเพเว่นนี่แหละ
ทุกคนใกล้จบคลิปแล้วนะ
ดึงดาบเลยไหม
ไม่เอา
โอเค เอามาเพเว่นนะ
เออเอามูเพเว่น
แค่ อุ๊ย
อุ้ยกับ ทุกคนใกล้จบคลิปแล้วนะ อุ้ยใกล้จบคลิปแล้ว
พี่เข้ามารออยู่พี่เข้ามารออยู่ใน อันนี้เพราะว่า
จบคลิปแล้
เข้าไปในนั้นดู
ว ไม่
ไม่เข้าเหรอ
ทุกคนเราออกจาก